กราบนมัสการค่ะปู่
เอาเจริญพร โจพารวย และกะญาติโยมเอฟซีโจพารวย สุผู้สุคน ที่ติดตามรายการโจพารวย ก็ให้สมชื่อว่าโจพารวย สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อวันพุธ วันพุธ จันทร์พุธเสาร์ศุกร์เสาร์ง่ายแก่ พฤหัสเที่ยงแท้ อังคารยามมื้อแลง มีโชคมีชัย แต่ว่าวันพุธมื้อนี้เป็น 10 โมง ก็ถือว่าเช้าอยู่ เพิ่นว่าจันทร์พุธเสาร์ศุกร์เสาร์ง่ายแก่ อังคาร พฤหัสเที่ยงแท้ อังคารค่อยค่ำลง เพิ่นว่า โชคชัย ยามมื้อเช้าก็วุ่นวาย สายๆ มาก็พากันตื่นเต้น เที่ยงมาฮอดยามแลงมาก็พากันเฮ สนุกเฮฮา มื้อนี้เป็นวันพุธ ไปเที่ยวลาว วันพุธสุดลำพันพิถีพิถัน เป็นคนเฮ็ดเวียกส่ำกินผู้เดียว เพิ่นว่าบ่มักคนนินทา อันนี้วันเกิดแล้วแต่ดวงไผดวงมัน บ่มักคนเว้าพื้น บ่มักคนนินทา มักเปิดเผยต่อหน้า อันเว้าพื้นลับหลังนินทา เครียดหลาย อยากนำฮอดเฮือน คนเกิดวันพุธเป็นจั่งซั้น บ่มักนินทาไผ บ่เว้าพื้นไผ อันนี้ก็เป็นการที่ดี เป็นวันโชคที่ดี คนเกิดวันพุธ อันนี้กลับมื้อแลงก็ไปเที่ยวลาว ก็เลยสิเว้าความฝันให้ฟัง จักสิแปลถืกบ่ถืกเนาะโจเนาะ
จ้า
คือฝันงวดก่อนน่ะ ฝันว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์นั่นละ
บ่ได้ลงคลิป
มันคน ลางคนก็ตี ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ก็ตี 5225 แม่นบ่ล่ะ
จ้า
อันนี้เขาก็เป็นตำโชคไผโชคมัน คันตัวใดสิออก คันตีบ่ถืกโลด คันบ่มีโชค
<laughs> ปวดฟันอีกต่างหากติปู่
เออ อันตัวใดมันสิออก คันคนบ่มีโชคดี คันคนมีโชคนี่ซื้อไปเองได้ก็ถืก มันเป็นโชคไผโชคมัน บุญไผบุญมัน อันนี้ก็ได้ นี่อาตมาก็สิเว้าความฝัน ฝันฟังแต่ว่าฝันเนาะ มันก็ธรรมดา ฝันเป็นเลขก็มี ฝันบ่เป็นเลขก็มี ฝันเป็นคิ้วก็มี ฝันบ่คิ้วก็มี คือฝันว่าเจ้าของตายจังซี่แหล้ว บางคนก็ว่าพยาธิออกจากคิง ฝันว่าผู้อื่นตายก็ฝันว่าพยาธิออกจากคิง คันฝันเห็นคนใส่ชุดดำ คนนั้นก็ป่วยจังซี่นะ มันเป็นนำความฝัน ฝันว่าดำน้ำเป็นหวัด ตื่นขึ้นเป็นหวัดก็มี ฝันว่าตกค่ำ อยู่เย็นเป็นสุข ฝนตกค่ำ แต่ว่าตื่นขึ้นเป็นหวัดจังซี่ก็มี มันเป็นนำความฝัน ก็แน่ บ่แน่ธรรมดา อันนี้ก็ได้ อันนี้อาตมากะฝันสองเทื่อ เป็นหยังเต เพราะฝนตกริน แมงเม่ามันหลาย เปิดล้ออยู่นอกไฟ เพิ่นก็ไปตอมอยู่นอก อยู่เทิงเขามาบินตึบตับตึบตับ ก็เลยตื่น ฝันทีแรกไปฝันเห็นงู งูตัวใหญ่มัน คืองูจงอางนี่ล่ะ เป็นงูเห่าใหญ่ ว่าซั่นเขาว่า ก็เลยบ่กล้าขึ้นถึงเฮือน ก็เลยจอบให้งูหนี งูเฮือนมันบ้านเลขที่ 38 งูมันอยู่ใต้ล่าง ขึ้นถึงเฮือนขึ้นบ่ได้ บัดนี้งูมันตายบัดนี้ ก็เลยขึ้นถึงเฮือนได้ อันนี้ก็ตามธรรมดาญาติโยมสิตีว่าจังใด แต่ว่าหลวงปู่สิตี งู มันก็เป็น 7 บ้านเลขที่ 38 78 79 อันนี้ฝันตอนแรก 78 79 วิ่ง 7 เลยละไป
วิ่ง 7 แล้วบ่ค่ะปู่
แม่น
งูนี่เป็น
งูตัวหนึ่งก็ 7 มันเป็น 7 งูเป็น 7
วิ่ง 7 เนาะค่ะ
แม่น ไล่หลัก 7 เลย 71 72 เลยแหละ 74 75 ไปซั่นละ
จ้ะ บัดนี้งูตายบ่ปู่
งูตายสติบัดนี้ แต่ว่ามันตายบ่เห็นโตมัน ว่ามันตายมันหายไปแล้ว มันสิ 570 ติ อันนี้ก็ได้ก็ตีเป็นเลขเป็นเบอร์ หาลางเทื่อมันถืก
โอ้ ตอนตายบ่เห็น แต่ว่างูหายไป
บ่เห็น ว่ามันหายไปเลย ว่ามันตาย แต่ว่ามันตายแล้วก็หาย ก็เลยย่างถึงเฮือนได้
ขึ้นเทิงเฮือนได้ก็คือบ้านเลขที่ 38 เนาะค่ะปู่
แม่น
บ้านหลังนี้เลขที่ 38
ที่ 38 แต่ว่านอนเที่ยวสอง ฝันเห็นเขาเล่นโบกกัน อยู่ใกล้ๆ บ้านกันนี่แหละ เป็นผู้เฒ่า อายุแก่แล้ว 70 กว่าแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่นี่ลาวได้ จักได้หยังบ่ฮู้ ก็เลยว่าเขาเล่นกันกะแนวบ่มัก ทีแรกก็เลยบ่แซ่ไปใกล้ บ่ไปถามเขาเจ้า คันว่าเล่นไพ่เล่นไฮโลเล่นโบกเล่นหยังนี่บ่มักโลดจักเป็นจั่งใด เลยแซ่แต่ว่าไปเห็นเขาเล่นกัน เฒ่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นได้ ก็เลยว่าพ่อใหญ่นี่ลาวเป็นผู้เฒ่า ตี 5995 เท่าแล้ว
บ่ เพิ่นอายุเท่าไหร่ค่ะปู่
75 ปี
อ๋อ เพิ่นอายุ 75 เพิ่น แต่ว่าบ่รู้ว่าได้เล่นได้จักบาท เล่นอีหยังได้ก็บ่รู้
ได้จักบาท บ่เข้าไปใกล้ ว่าลาวได้
อายุ 75 ปี อ่ะ ขอเติมอายุ 75 ต่อเลข 7 เนาะ
จ้า
75 ปี แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ 95 บ่ค่ะปู่
แม่น ผู้เฒ่าก็ 95
ผู้เฒ่า 95 9559 เนาะ
แม่น
กลับด้วย เล่นได้จักเล่นอีหยังได้ แต่ก็บ่รู้ว่าได้เงินเท่าใด ว่าแต่ได้ ได้ ได้จังซี้เนาะ
แม่น บ่รู้ว่าแต่ได้ เอาไปนี่นี่ได้ ฝันพอลางๆ
บ้านนอกก็สิเล่นไฮโลเล่นไพ่เท่านั้นตั๊ว
สมัยก่อนมันเล่นโบกแล้ว
เล่นโบกเนาะ
แม่น คือว่าสมัยก่อนนี่ตบโบกกันนั่นล่ะ ลงกัน
จ้ะ
ว่าเขาเล่นกันก็เลยบ่ไปใกล้ เพราะว่าบ่มักจักเทื่อ มันไปส่องเบิ่งคือแต่กี้ฝันว่าเขาเล่นไฮโล ไปส่องเบิ่งขึ้น ออกแล้วเด้
แม่นเนาะค่ะปู่
มันบ่ค่อยฝัน
จ้ะ เมื่อแต่ปวดแข้วอยู่
ตี 6 ตี 6 เหี่ยวจังซี่ขึ้นมันก็
มา
640 จังซี่มันก็ออกแล้วเด้
แม่นอยู่ค่ะ
ความฝันตะกี้ว่า
อันนี้
แต่ว่านี่มันก็บ่มัก บ่ได้ค่อยฝันว่าไปเบิ่งเขาสั่นไฮโล
จ้า บัดนี้
ฝันว่าเขาสั่นไฮโลนี่ โอ้ ถืกอีหลี
แม่นอยู่ค่ะ ปู่ อันนั้น
จ้ะ
คือวิ่ง 7 นี่ก็คือรูด 7 ไปโลดแม่นบ่ค่ะปู่
รูด 7
เพราะว่าเห็นงูมาขวางทางอยู่บ้านแม่นบ่ งูนี่อยู่ตารางบ้านบ่ค่ะปู่
งูขวางทาง แม่น
ตารางเฮือนบ้านเลขที่ 38 บ่ค่ะ
38
แล้วก็ให้วิ่ง 7 งูตีเป็น 7 เนาะค่ะปู่เนาะ 78
จ้า
79 75 ผู้เฒ่าคนนี้อายุ 75 เพิ่นไปเล่นการพนัน เพิ่นได้เงินน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้ แล้วก็ตีกันหนึ่งคือ 95 เนาะค่ะ 5 นี่มาจากไสค่ะปู่ ผู้ชาย
ผู้ชายเด้
อ๋อ แม่น นามผู้ชาย
ผู้ชายเป็น 5 ผู้เฒ่าเป็น 9
จ้ะ คันแม่นเน้นนี่ตัวใดคะปู่
เน้นนี่คือ 75
บ่เห็น
72 เท่านั้นแหละ
72 บ่ได้เขียนลงไป
เอ
72 มี 72 ด้วยบ่ค่ะ
แม่น 72 ละ ผู้ 71 72 ไล่โลด
71 72 ไล่โลดติ
อ่างเทียมันวิ่งได้
เน้นที่ 72 เนาะค่ะ
จ้า
ปู่ อันที่ว่าสามตัวงูตายนี่คือตี 950 บ่
แม่น งูตายนี่ 97 งูตายนี่ 870 เท่านั้นแล้ว พระไปเห็นงูตาย
สามตัว 870
จ้า อันออกบน 70
อันนี้คือลาวเนาะค่ะปู่ ไปลาวก่อนเนาะ
ลาว
รัฐบาลไทยก็เป็นวันที่ 15 เนาะค่ะ หรือบ่กันซั่นก็เป็นเช้ามื้อเลขออกเนาะค่ะปู่
จ้า
อันนี้ก็มี 38 78 79 75 95 71 72 สามตัวมี 870 เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
ประมาณนี้ อันนี้ความฝันเนาะค่ะ ไปลาวเพื่อนบ้าน มีเท่านี้แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
บัดนี้ก็สิรอนาวาไปโรงเรียนบ่ <laughs> นาวา
จ้า ไปโรงเรียน
โอ้ บ่ทันได้บอกเลขอยู่บัดนี้ เก่งคักเนาะ ไปโรงเรียนบัดนี้
จ้า
แฮงสิฉลาดเฉลียวขึ้นเด้บัดนี้ ไปโรงเรียนก็บ่ไห้
ก็บ่ไห้ แปลกอยู่ เด็กน้อยบ่ไห้ เห็นเท่านี้ล่ะครูว่า
เจ้าอยากไปโรงเรียนมีเพื่อนเยอะไหมคะ
แม่น บ่ไปเล่นนำหมู่เด้
เอา บ่เล่น
บ่ลึง บ่ไปเล่น เล่นแต่กับหมู่ไทบ้านเดียวกัน ไปนำกันน่ะ
จ้ะ
บ่ไห้ว่าซั่น
บัดนี้ก็สิเป็นเลขดับบนเนาะค่ะ ปู่ ลาว เลขดับลาวบน
จ้า
ดับบนไปกลับเนาะค่ะ
จ้า
ตัวใดแน่ค่ะปู่
ดับบนไปกลับก็คือ 48 58
48 84
58 85
58 85
68 86
6886 จ้า
จ้า
แล้วก็ดับล่างไปกลับจ้ะ
ล่างไปกลับก็คือ 7007 มันตรงกับเลขงูตายแท้เนาะมัน
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ออกบนก็ได้ดอก ออกบน
7007 เอาค่ะปู่
7337
7337
71 7 หยังล่ะ 007 7337 7667
7667 เอา งูมันเป็นหกนำนี่
จ้า อันนี้มันดับล่าง
จ้ะ ถ้ามันออกบนเนาะ แต่ว่าคันถืกใจก็เอาโลดเนาะค่ะปู่เนาะ บ่ต้องสน
โอ้ย อย่าไปรอ ถือเลย บ่มีเลขดับ
จ้ะ
เดี๋ยวสิว่าเสียนำ บ่ให้ว่า
เนาะ
นี่เป็นการคำนวณซื่อๆ ความฝันก็ถือว่าตีไปซื่อๆ
อย่าลืมกลับเด้อ แอดบ่ได้เขียนตัวกลับให้เนาะค่ะ อันนี้คือ จ้ะ ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเนาะ ของฝากจากปู่ความฝัน จ้ะ เอฟซีว่าตามปู่ให้นำแน่เด้อ ซั่น ตามแล้วค่ะ บางหันก็เสียดาย ปู่ปวดฟันพร้อม <laughs> อารมณ์ก็สิบ่ค่อยดีปานใด คือว่า ที่ว่าขับมอเตอร์ไซค์ผู้ชายเนาะค่ะ ปู่เนาะ ผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์นั่น ปรากฏว่า 52 แอดโจตีเป็นอิหยังก็คือปู่ 520
02
ฮะ 520 02 ผู้ชายนำห้านะ
5005
จ้ะ 5225 เฮาตัดก็ได้อยู่เนาะค่ะ ปู่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าฝันมื้อนี้ฝันว่างูตายพร้อม คันงูตาย 70 นี่ ลองพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าน้ำงูนี่ปู่ตีเป็นศูนย์เนาะค่ะ ปู่เนาะ
ตีเป็นเจ็ด
อ๋อ ตีเป็นเจ็ด
งูตายเป็นศูนย์
เออ เออ แต่ว่า ใช่ค่ะ โอ้ย
ที่แรกมันบ่ตาย มันยกคออยู่เด้
จ้ะ ยกคอใส่
ค่ะ ยกคอใส่คนอยู่ ก็เลยบ่กล้าขึ้นถึงเฮือน งูตันอยู่ ก็เลยบ่ขึ้น งูตายแล้ว ถามว่าตายมันหนีแล้วจั่งขึ้น
เอา ขออนุญาตทวนตัวเลขให้เอฟซีแนวทางความฝันเนาะค่ะ ของปู่ ของหลวงปู่ลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะ รอบ 2 ทุ่มครึ่งเด้อ 2 ทุ่ม 24 ก็ออกแล้วเนาะค่ะ 14 พฤษภาวันนี้ จ้ะ วิ่ง 7 ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มี 38 นี่คือบ้านเลขที่ที่ปู่ขึ้นบ้านได้เนาะค่ะ แล้วก็มี 78 งู 7 พระ 8 เนาะ แล้วก็
จ้ะ
งูกับน้ำ 7 78 79 75 95 71 72 870 สามตัว งวดนี้มีสามตัวพร้อม โอ้ย ออกสามตัว เฮ็ดจั่งใดล่ะมื้อนี้ 75 นี่คืออายุลุงคนนั้นน่ะ เพิ่น อีหยังก็เพิ่นเป็นผู้เฒ่า เพิ่นเล่นได้อะนะ
ผู้เฒ่า
จ้ะ
เล่นได้
อายุ 75 ก็อย่าลืมกลับนำแน่เนาะค่ะ แล้วก็ตัวเน้นของปู่ 75 72 เนาะค่ะ เอ้า บัดนี้สามตัว 870 ลองเบิ่งเนาะค่ะ ปู่เนาะ
จ้า
ดับบนไปกับ 4884 5885 6886 นะคะ ดับล่างไปกับ 7007 7337 7667 นะคะ 70 เจอกับงูตายว่าซั่น
จ้ะ
เอ้า ลองเบิ่ง ใครชอบก็ซื้อไว้
เอาเป็นบนก็ได้
จ้ะ เอาเป็นบนเนาะค่ะ ดับบนนี่อยู่ทุกรอบนะคะ แต่ว่าดับล่างก็มีบ้างเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่บ่บ่อยเนาะค่ะ
จ้ะ
ปู่เนาะ ดับล่าง
แม่น
ทุกรอบก็เอาอยู่อยู่ค่ะ เอาอยู่ทุกงวดอยู่ ช่วงหลังมานี่ หมายถึงล่างนะ ไม่ได้เกี่ยวกับบน บนนี่ โอ้ ดับสนิท ดับฝังดินคือว่าเนาะค่ะ ปู่เนาะ
จ้า
เอา บัดนี้ก็สิได้เวลาแล้วค่ะ ปู่ อวยพรให้เอฟซี
ญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวย ผู้ใดมีเลขดี เลขเด่น เลขที่ว่าออกดูๆ ถืกดูๆ ผู้ใดอยากแบ่งปัน ญาติโยมผู้ที่ฟังรายการโจพารวย ผู้ที่แบ่งปันเลขคำนวณก็ตาม เลขได้มาแต่ไสก็ตาม ก็ขอให้ญาติโยมนี่พิจารณาแบ่งปันผู้ที่ฟังรายการเอฟซีโจพารวยนำแน่ ติดต่อโจ เบอร์ของโจก็มี ก็ติดต่อออก ให้ลาวออกให้ ให้คนได้ซื้อ ให้ซื้อลอตเตอรี่ ได้ซื้อหยังก็ตาม ให้ได้กินได้ทาน ให้ได้ยิ้มได้หัว ได้มี โอ้ ถืกเลข ถืกรางวัลที่ 1 นี่มันดีใจแท้เด้ แบ่งกันใช้ แบ่งกันมี แบ่งกันกิน เพิ่นว่า มีหยังก็ใช้นำกัน เลขดีก็แบ่งกัน แนวใดดีก็แบ่งกัน มันก็ดีทั้งละ เป็นบุญเป็นกุศล ขอให้ญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวย ขอให้ร่ำให้รวย ให้มีเงินมีทองสู่ผู้สู่คนเด้อ ให้มีอายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกหลานต่อไป เคราะห์เสียเงินก็อย่ามาก้ำมากาย เคราะห์รถชนรถตำฟ้าผ่าคุยส้นก็อย่ามาก้ำมากาย อันตรายทั้งปวง ให้แตกสลายหนี ให้มีแต่โชคแต่ชัย ให้แต่เงินแต่ทอง หลั่งไหลเสมาสู่ผู้สู่คนเด้อ สาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ กราบขอบพระคุณ กราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆ เนาะค่ะ ที่ให้แนวทางความฝันฝากเอฟซีแฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะ กราบนมัสการเด้อค่ะปู่เด้อ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ถ้าถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยด้วยเด้อค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ ไผกดให้มื้อแลงนี่ข้ามโขงไปลาวให้ถืกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ให้ถืกสามตัวแตกแล้วนะมื้อนี้ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ซื้อสลากกินแบ่งไทย ลอตเตอรี่ไทย ก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 ถูกทุกๆ รางวัลที่มี สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ